สบายดีคลิปนี้เราจะให้ทุกทา่านหรือว่าแฟนคลับมาเบึงการพัฒนาเด็กน้อยในการจัดย่างได้ต้องได้ใช้เวลาประมาณปีกับ1เดือนหรือ2เดือนซึ่งขั้น,นตอนในการหัดย่างก็มีหลายหูแบบซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปหนึ่งที่มาเบึงการพัฒนาของเด็กน้อย เด็กน้อยจะยืนได้หรือว่าทรงตัวได้ก็ต้องใช้เวลาและเขาก็ต้องได้ประคองเบิ่งว่าจังหวะที่เด็กน้อยจะยืนทรงตัวได้สาใจจะในการย่างเขาก็ต้องได้ใกล้สิทธิ์แต่ก็ต้องเบิ่งนําเพื่อหลีกเลี่ยงในการลบของเด็กน้อย ในการฝึกงานขอบเด็กน้อยเขาก็ควรมีอุปกรณ์หรือว่าเครื่องดินที่ให้ให้สามารถจับได้หรือว่าสนใจและก็บ่งจังหวะที่เด็กน้อยจะยืนหรือจะส่งตูถ้าว่าจังวหวะยืนส่งตูแบบเทียงแล้วเขาก็สามารถประมือออกแต่ว่าเขาบุควรประมือไว้ไกลจากเด็กน้อยเพราะอาจมีความเสี่ยงในการล้มได้ พบใจได้ลายเทียบสมคลิปจนจบหวังว่าคลิปนี้จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เห็นการพรนาของเด็กน้อยในวัยที่จะก้าวเข้าสู่การเรีนยนยาง